สวัสดีครับ สวัสดีข่าวสารสวัสดิการวันนี้ก็มีนำเสนอกันนะครับกับข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับกับโครงการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่จำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับเป็นของขวัญปีใหม่แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับส่วนกำหนดการวันเวลาต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูมาฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้ชี้แจงนะครับ
อ้าวเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเงินไร่ละพันชาวนาเนี่ยเขาจะเริ่มโอนวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ 16 ธันวาคม วันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกตารางวันที่จะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเริ่มโอนวันแรกก็คือวันที่ 16 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือวันที่ 17 ธันวาคมจะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรภาคกลางและก็ภาคตะวันออกวันที่ 18 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะและวันที่ 19 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและวันที่ 20 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันตกและภาคใต้เน้นย้ำว่าให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับและเข้าใจกันนะครับว่าสำหรับตารางการโอนเงินกำหนดการโอนเงินเกษตรกรช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่จำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับทุกภาคตามกำหนดเวลาใครอยู่ภาคไหนก็ดูตามวันเวลาเอาไว้เลยนะครับอย่างที่คุณอนุวัฒน์จัดให้บอกนะครับว่าจะโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้เท่านั้นนะครับและการโอนเงินนี้จะโอนเป็นเงินสดเข้าทางบัญชีที่อยู่กับธนาคารของธกส.โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวรับเงินสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับที่จะได้รับการโอนเงินจำนวน 10,000 บาทนะครับ ผ่านทางธนาคารธกส.นะครับสำหรับการเตรียมตัวก็คือสำหรับการเช็คว่ามีเงินเข้าเงินออกโอนเข้าบัญชีของเราหรือไม่นะครับก็ทำได้2ทางง่ายๆก็คือผ่านทางแอปของธนาคารธกส.นะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับหรือว่าท่านจะสามารถโหลดเอาไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อทางธนาคารให้ทำการโหลดให้ก็ได้นะครับหรือว่าจะผ่านทางบัญชีสมุดบัญชีโดยตรงนะครับโดยดูตามวันเวลาที่จะโอนนะครับว่าท่านอยู่ที่ภาคไหนนะครับจะมีการโอนในวันไหนนะครับพอถึงกำหนดเวลาของตัวเองนะครับก็นำสมุดบัญชีไปทำการอัพบัญชีนะครับที่ธนาคารธกส.ว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือไม่นะครับถ้ามีก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับท่านได้รับเงินจำนวน 10,000 บาทเป็นของขวัญปีใหม่ไปใช้จ่ายในช่วงสิ้นปีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ลองให้ติดต่อกับธนาคารธกส.ดูว่าทำไมถึงไม่มีการโอนเงินหรือเงินยังไม่โอนเข้าบัญชีตามกำหนดเวลาที่ท่านต้องได้รับนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยทางธนาคารธกส.ก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้นะครับว่าสำหรับบัญชีที่ท่านอยู่ผูกเอาไว้หรือเปิดไว้กับธนาคารธกส.นะครับว่าบัญชีของท่านนั้น ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานๆหรือไม่หรือว่ามีการปิดบัญชีไปแล้วหรือไม่นะครับเพราะเนื่องจากว่าหากมีการ ถึงกำหนดการโอนเงินแล้วนะครับเมื่อมีการโอนเงินแล้วก็จะไม่มีวงเงินหรือตัวเงินเข้าในสมุดบัญชีของท่านเพราะว่าไม่สามารถโอนเข้าในบัญชีของท่านนะเนื่องจากบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานๆนะครับและถูกปิดโดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าบัญชีถูกปิดไปแล้วยังไม่ได้เปิดใหม่นะครับหรือว่าบัญชีไม่เดินเป็นเวลานานๆเช่นนั้นนะครับจึงขอให้พี่น้องเกษตรกรนั้นก็ไปเช็คบัญชีของท่านนะครับที่อยู่กับธนาคารธกสนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวหรือไม่นะครับให้ไปอัพบัญชีไว้แต่เนิ่นๆนะครับพอถึงกำหนดเวลาในการโอนเงินก็จะได้รับการโอนเงินเข้าทางบัญชีของธนาคารธกสได้โดยตรงนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการรับโอนเงินในรอบเก็บตกต่อไปนะครับทั้งหมดก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอในวันนี้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรกับโครงการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทจำนวนไม่เกิน10ไร่เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนายแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ